จะแซ่คอยละบ่เฮ้ยห้อยน่ะ แซ่แล้ว โอ้ สบายดีพี่น้องมื้อนี้น้องคำก็สิลาบเทาสู่ย่าเฒ่าแล้วก็ย่าข้างบ้านกินนำกันพี่น้องเอ้ยจักสิแซ่บหรือแนวใดพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเด้อว่าสิแซ่บหรือบ่ เฒ่านี่ก็ปู่เพิ่นไปเอามาให้ปู่อยู่พุ่นแหละหันลงศพพู้นน้องคำสั่งเพิ่น เพิ่นไปเอามาให้ เส้นเทา งามงามปะลุงเอ้ย น้ำเป็นแม่อยู่ แล้วก็เอามาเผื่อข่อยหลายเลยนะเฮ้ยเนาะ เฮ้ยเอาถ้วยมาให้ข่อยหน่อยเฮ้ย
เดี๋ยวเท่าไปขาย
ฮะ
เดี๋ยวเท่าไปขาย
เออเอากระซ้ำก็ได้กระซ้ำกับตะกร้านะมาให้ข่อย
แป๊บนึง
หาเท่าไปขายบ่ มาสิได้บ่ สิมีคนซื้อนำเฮาอยู่บ่ มันบ่ได้มีขี้ดินสำนักนี่นะแต่ว่าสิล้างน้ำหลายๆนี่คันล้างมันบ่เกลี้ยงก็บ่กล้ากินเลยนี่ หากบ่ได้มีขี้เหงื่อเพราะว่าน้ำพายใหญ่พี่น้องน้ำพายกว้างกว้าง บ่อนไปเอาเท้านั่นก็ได้ มีน้องบัวอีก น้องบัวนั่นนี่นะมารับไปเอานะ
เออน้องมีบัวนะ
อันนั้นบ่แม่นน้องอันก็บอกม่วงบ่
บ่ น้องมีบัวน่ะไม่ใช่นะ
โอ้
เอาที่บอก
เอามามาก็ได้
ให้แหละ
ฮะ
พอให้นะพอ
เดี๋ยวดำข่อยเปิดไปเลยพี่
รีบใส่
อ่ะ น้ำข่อยเปิดไว้แล้ว ข่อยเปิดมันเหี่ยนะ เพื่อสิได้กินนี่ฮะสิแลกเทอละเศษซะก่อน แค่แต่ว่าน้ำพายหลายน้ำพายใหญ่ เจ้าข้างหมอขาวบ่เด้อ
ข้างแล้ว
เออ ให้ยาเถาอุ้มมันอุ้มร้านไปหลินค่ะ แค่แต่ไอคิวกับแจ็คใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ฮู้จักควมแน่แล้วฮู้จักอยู่นำแล้วนะยาเถาแล้ว พอมาตำอิดแรกๆนะเพิ่นไปหับเอานะ นี่เบิ่งอยู่ห้องไปอุ้ม น้องคำอุ้มผู้เดียวเพราะว่า จะเป็นลม ปวดแขน ก็สิมาฮอดหนทางคืออยากตาย หนทางไม่ดีเลย มึงดูเท้านะมึงดูบ่ได้ว่าเขาเว้าเอาความงามนะเคี้ยวแต่กะบ่ได้มีขี้เหงื่อเลยเท้านะ งาม คิดว่าสิมีแต่บ้านป่าได้นี่นะบ้านอยู่พี่ก็มีเด้อ อืม เท้านะ ใหม่ๆเลยให้เบิ่งใหม่ๆเลย เท้าน่ะเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ หอมเลย ลาบเบิดอยู่บ่เนาะบ่ปู่ลาบเบิดอยู่บ่ ลาบเอาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งถิ่มบ่
<laughs>
เออ
กินเบิร์ดบ่
ไปกินบ่เบิดจะมากินอยู่
กินคือกัน
จะสิกินน้ำอยู่บ่
กินน้ำเยอะ
โอ้
กินจบกัน
บักจกอยู่หน้าบ้านผมบ่จ๊ะ
เดี๋ยวนี้
เออเอาโลด อยู่เฮือนก็มีแต่ข้าวเอื้อยเห็ดลาบสู่กินนะเฮ้ยแล้วจะมาเบิ่งกล้องใครดู
กินบ่รับเข้า
อ่ะเท่า
ทำงามงาม
ติ๊ก งามเท่านะงามงามแบบงามกว่าน้องคำอีกเท่า
งามคือคนเฮ็ดแหละ
ได้เท่าไรเลย
อ่า
หยุดก่อน ขอสิฮะละ เปียกบ่ พี่น้องตอนนี้กับน้องคำก็สิย่ำมัน สิย่ำเท้ากับปลาลุงเอ้ย สิผักเท้าก่อน หลังจากที่ว่า แมนมันใจน้องคำล่างมาแล้วเนาะเฮาก็สิมาผักเท้าบัดนี้เนาะ เพิ่นยังนึ่งข้าวอยู่แต่ว่าเฮาสิผักเท้าถาเพิ่นแล้วก็ต้มน้ำปลาแดกใส่ พอเฮาผักเท้าเป็นตอนเป็นตอนคือแนวนี้แหละเนาะ เฮาก็สิเอาไว้ ก็สิมาผักอีก
ต้มและต้มน้ำปลาแดกและ
ยังเฮากำลังนึ่งข้าว สิพอสวยแล้วแหละข้าวกัน
แต่ถ้าได้ข้ามเขาบ่เลย
ข้างแล้วแล้วนี่ก็สิเฮ็ดแนวนี้เนาะเฮาล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เด้ บักพริกอ่ะ โทษใช่คักขนาด
ล้างเก้าน้ำ
ได้เลยเอาไว้ใส่เด้อ
ตะกี้จนถึงทุ่งยางล้างไปล้างมาบัดเลยสำนี้
ว่าอีกก็หามา ไปเห็นอยู่บ่สบายดีพี่น้อง ชัดเจน
เด้นี่ไงเออเอาใส่นั่นแหละ
มาชีวิต
เอาออกไป
ได้ช่วยขาวให้เรื่อง
ไปสวยขาวยายให้มาเบิ่งตากล้องคนนี้
อืม
เฮ็ดซอยกันกินแต่เว้นพี่น้องเอ้ย
แก่พูดมาจ้ะ
บ่เอาใส่แล้ว
ใช่แล้วบ่
อืม
มันบ่
น้องคำมากินหมากันมาแค่
บางออนบ่มีบ่
บ่มีตัวใหม่แล้วเฮามา
มันหมด หมดไปแล้วบ่
แกน่ะไม่แต่ว่าละโหลดเห็นแก จนเหลืองเลย
อืม
นี่น้องคำเฮ็ดอัน ผักมันที่เรียบร้อยไปลงเลยถาแต่ต้มน้ำใส่แล้วก็ บ่มีหยังกินแล้วก็ใส่อีปลากระป๋องได้อยู่
ได้ใช้ยังไงเบิดบ่เป็นหยัง
เออมีปลากระป๋อง
มันสิเข้ากันบ่ล่ะ
จากรสหวานกับรสอันนี้
ได้อยู่เด้อ
สิหลอดได้คิวก็มีอยู่ นี่เด้นี่หลังจากเราเห็นมาแล้วเนาะก็สิประมาณนี้
ใส่ ใส่ชิ้นหลอดดีกว่าเป็นหยัง
ก็ได้เนาะ เออใส่สิหลอดก็ได้
เพราะว่าอันนั้นคันว่ามันหวานมันรสหวานบ่
แม่นๆ
มันสิย้านมันบ่แซ่บบ่ว่าปลากระป๋องอะนะ
สิหลอดนะ เออ รสแบบอันซ่าเมครัวนี่
อืม
มันบ่ใส่ก็บ่ใส่เนาะ
อืม <laughs> เดี๋ยวมันสิกินเนาะมันกินแห้งเลยปลากระป๋อง
กินบ่ได้อ้ายตายแล้วบ่
ผัดกินลาบเทาผัดกินแต่ปลากระป๋องติ ย้านบ่แซ่บ
เอาสิยำเหงื่อใส่กันบัดนี้ เหงื่อฮะนี่ก็คือหมักถั่วแล้วก็หมักแข้ง กับผักหยังก็ผักหอมสอย หอมสอยแล้วก็ผักต้นหอมเนาะ
หอมสอยหอมชี
หอมซีแม่น
หัวทิ้งไข่เด้หัวทิ้งไข่
เออยังหัวสิงไข่
บ้านเฮานะห้องว่าหอมสอย
บ่ยาย
บ้านพักหวยนะห้องว่าพักหอมซี
นั่นน่ะบ่
บ้านพักหวยนะห้องพักหอมซี
ยายจะไปเอาผักกันไม่ห้าหน่อยเด้อหัวสิงไข่ เอาหัวสิงไข่ไม่ห้าหน่อยเด้อ ไปยาเถาอีกได้พี่น้องเพิ่นเข้าห้องน้ำอีกตอนนี้ อีหยังเพิ่น เก็บซอยกันกินแต่เว้นพี่น้องเอ้ย เนาะถึงสิเห็นหุ่งอยากกิน
ใส่หัวทิ้งไข่
จ้าจะอยู่ในไซยังวะ
หัวทิ้งไข่ใช่ หน้าก็หัวทิ้งไข่กินใช้มีเข็ม ที่หัวทิ้งไข่
ผู้แตงเจแตงผู้
เลี้ยงมีบ่หัวทิ้งไข่เลย มีอยู่เฮือนอยู่นะมี เต็มเห็นยังวะ
อันนี้ก็คือเออจะซื้อเอาบ่เนี่ย
บ่อยู่ในเฮือนนะ
ปลูกเองนะ
ม
ว่าบ่ได้กันนะ
ันเกิดเอง
คือสิงามแท้มึงดู
เออเกิดเองในต้นกระโดนนะ
กินกับเพอเลยเนาะคือสิคักเนาะ
ในต้นกระโดน
คักกันเลย
เฮ็ดเพื่อขาย
สิซอยนั่นแหละพูดยายอยู่ในเฮือนได้ยินพี่น้องเอ้ย
เพื่อขาย
ยายอยู่ในเฮือนเสียดเพอขายเบิ่งน้องคำเบิ่งกล้องพวก กล้องน้องคำนี่ก็บ่อยากเป็นตาเลี้ยงปานใด สีมันมืดบ่ปะลุง
เฮ็ดแต่ว่าบ่มีเงิน มีลูกบ่มีผัวเฮ็ดไปแล้ว
ไปเอาน่ะไปยัง อาหารแรงน้องคำกับเคลื่อน พี่น้อง สไลด์น้ำจืดนั่นเอง อาหารแรงน้องคำ บ่ต้องกินโลลามากมายเพราะว่าเบิดเงินซื้อแล้ว <laughs> บ่แม่นเบิดดอกพี่น้องเอ้ยสิว่าเบิดน่ะ เบิดโอ้ยบ่เชื่อดอกบ่สิว่าเนาะ ยังหลายพี่น้องเอ้ยคันว่าจังซั่น บ่เว้าถึง มีหยังก็กินไปของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย กินของบ้านนอกบ้านนาอะไรก็แซ่บได้ พี่น้องเฮากินข้าวกับหยังน้อเนาะ กินข้าวแลงกับหยังน้อน้องคำนี่ก็คือลาบเทาเด้อมากินนำกันเด้อคันผู้ใดมักเทาก็คือสิอยากกินลาบเทาแหละปะลุง คันผู้ใดบ่มักเทาก็คือบ่เคยกินแบบสินะก็คือบ่อยากเนาะ บ่เคยกินก็บ่อยากนั่นแหละ <laughs> บ่ผิดบ่ถืออุ้ย เมื่อยนำเด้ เมื่อยนำมือกล้องนี่ไปสิว่าโอ๊ยบ่แม่นเด้อ เมื่อยนำคนเว้าเด้หน้ากล้อง ซ่าน เว้าไปนำหัวไปนำหั้นแหละเนาะ เมื่อยนำไอคิวมา2-3วันเลย ขอหัวจักหน่อยหนึ่งก่อน จักหน่อย กลับเท่าแรกนี่สิโทรหาดินนำแม่ใหญ่จื้นก่อน คิดฮอดเพิ่นมา2-3วันแล้วเด้ คิดฮอดแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง เพิ่นว่าแฟนมีทำไมไม่อยู่นำแฟน เที่ยวไปเที่ยวมานั่นแหละเนาะเพราะว่าแม่เราก็บ่สบายเนาะพี่น้อง สิมาอยู่นำแฟนได้จั่งใด สิถิ่มแม่ตัวเองซั่นตั่วก็บ่ใช่แหล้วเนาะ เที่ยวมาเที่ยวเมือเอาหั้นแหละ แม่ตัวเองเลี้ยงมาบัดสิไปถิ่มแม่ตัวเองเป็นไปบ่ได้แหล้วเนาะ ไผสิเป็นบ้าถิ่มแม่ตัวเอง แม่นบ่พี่น้อง <laughs> เที่ยวเมือเที่ยวมาเอาน่ะแล้ว มากินลาบเทานำกันนี่เด้อมาเด้อ ลาบเทาแซ่บๆได้นี่นะ เห็ดแซ่บแบบเห็ดกินแล้วลืมผัวพี่น้องลาบเทานี่
ดีว่าสิหน่อย ดีแล้วหอยนะ หอยเท่านั้น
เฮ้ยใจสิป้อนบ่ กินแล้วลืมผัวว่าซั่น ลืมผัวนั่นคือสิเผ็ดพอไอคิวสิบ่กินว่าซั่นนะ เฮาใส่หญ้าบ่ลาบเนาะ เฮาใส่หญ้าดอกลาบ หากมันเนี่ยน้องคำสิเอาไว้เตรียมต้มจืดก่อน รากผักชีนี่แม่นบ่ปะลุงต้มได้เนาะต้มจืดเนาะ เก็บไว้ เคยเห็นเจ้เพิ่นเฮาไปทำงานน่ะเจ้เพิ่นเฮ็ดให้กิน อยู่ไทยพุ่นแหละ สร้างแปดน้ำเท่ากันเท่าจนเขิงทุ่งย่างเหลือส่ำนี้ ตั้งสีดสีดน้ำใส่ว่า ขี้เหนียวบ่มีมันจะมีแต่ขี้ดินนั่นแหละ ว่าแหละเท่ามันอยู่น้ำหนักน้ำในมันกับ บ่แปลกพออยู่น้ำดินเนาะ น้องคำเฮ็ดเอง แบบเมิดแม่เพราะว่าไผ่ดอกไผ่อยู่ทางพุ่น มันสิพาเฮ็ดแต่เว้นเพราะว่าในกล่องจะว่าสิเมิดไปจ้ะ ตัวจริงก็พอเห็นหุ่งอยู่เด้อ น้องคำเป็นคนว่านั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเว้าจวยจวย แต่ว่าเป็นคนใจดีได้ เป็นคนใจบุญกับคนนะพี่น้อง เห็นว่านั่นนี่ก็ได้ ปากร้ายใจดี ดีกว่าปากดีแต่ใจไม่ดี ยาหัวชิงไข่บ่ เออ มึงเอาไปต้มน้ำก่อนถ่ายเจ้าก่อน <coughs> นี่อ่ะลูก เอากินน้ำอ่ะเอากินน้ำกินน้ำ เย้มามามา
ฮะ
เดี๋ยว
เอามายำม่วนในปากเอามายำป้อนเขานะ มายำไปไว้
มึงดูปลาลุงนี่มึงดูคิวเห็นบ่ปลาลุงนี่คิว พอกับลูกกันเลย
คิวนางซ่อมทาง
คนขาย
คิวนางซ่อมรถ กำลังป้อนข้าวลูก
ยำน้อยหนึ่งสินะเอานอนจังนอนนะพอ
มืด มืดแล้ว
มือคืออยู่บ่
อืม
มันฉ่ำอ่ะพี่น้องเอ้ย
ค่ะ นั่นนะว่า
ไฟเดี๋ยวนี้มันเสียแล้วบ่
จะว่าจะเดา
มันเสียแล้วจะเสียแล้ว
อืม
ป้อนข้าวไอคิวยามมื้อแลง
ตึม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  กุ๊ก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 
หลวงตาว่าบอกหลวงตาว่าอันบักโตบ
เอ้ยอะไรก็ ตอนนี้เรากำลังต้มเทาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเคี้ยวอยู่ในกล่องยังเคี้ยวเด้อปะลุงแต่ว่าตัวจริงอาจสิบ่ได้เคี้ยวคือหน้ากล่อง <laughs> ตอนนี้ยังต้มเทาอยู่เด้อ เคี้ยวอยู่นักหลอน พี่น้องอันนี้ก็คือเหยื่อเนาะน้องคำหั่นแล้วนะ มี ตะไคร้แล้วก็หอมแล้วก็ผักชีก็สิคือมาทางนี้ก็สิคือ หัวหอยแล้วก็ หมากแข้ง เห็ดกินมื้อนี่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดสู่ หญ้ากินหั้นนะแบบบ่ได้คอยมาซุ่มแซวกันหั้นเนาะเฮาก็บ่ได้มาแต่หึงเลย ก็เลยเฮ็ดสู่กันกินเนาะ ย่าเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่กินนำได้นี่ เพิ่นว่าสิบ่กินนำได้ย่า
อืม
เพิ่นว่า คืออะไรเพิ่นก็บ่ค่อยมักหั้นนะเฮาก็นานๆกินเทื่อหนึ่งบ่ได้ว่าเฮาสิกินดุเด้ เนาะ นี่คือเมนูของเฮาพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเอ้ยลาบเทานี่กะ บางคนกินกระพิษกระเพาะเนาะแต่ว่าเฮากินเฮาก็พอดีก็พออยู่ได้ <laughs> แซ่บว่าซั่นนะ <coughs> นั่งรอผลงาน ลาบเทาพี่น้อง หน้ากล้องน้องคำนั่นคือยังเขียวอยู่เนาะบัดตัวจริงเนี่ยบ่ได้เขียวคือในกล่องได้ปะลุง เทื่อเป็นฟองคือนั่นก็คือแบบว่า น้ำปลาแดกอะไรน้ำปลาร้าอะไรพี่น้องเอ้ย ต้มผดไปแล้วมันก็สิเป็นฟองเนาะ ในกล่องเขียวเขียวน่าตกใจในกล่อง <laughs> เอาสิเอาเหยื่อเอาหยังมาใส่ให้ย่าเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย กำลังปรุงแป้งนัวพี่น้อง ก็สิมันเหมือนแน่ เพราะว่าไผ่มันบ่แห้งมันบ่หุงเราก็เลยใส่ ไผ่อันนี้ ก็ขัวลง
หัวลง ลงบนแล้วเนาะ
เอาลงหมดแล้ว
ใส่ไป
เอาโคมจึ้งไงไป
พริกใส่นิดนึงใส่ข้าวซอยเสร็จแล้ว
พอเอาซอยใส่น้ำนะพริกมา พริกลง ต่อไป
แกงลง
เอาเครื่องลง
อ๋อ
เอาหอยใส่
คน คนเข้ากัน
พอดีแล้วสำ
ดี
พอดีเจจะ เดี๋ยวพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิกำลังสิแต่งไปกินละบัด ตอนนี้ก็เอามากินเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คือลาบเทาน้องคำเด้อลาบเทาปลาลุง ลาบเทามากินนำกันเด้อกับต้มไข่แล้วก็ลาบเทา มันก็คิ้วอะไรก็ได้ หยุดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดแม่เปิดกล้องได้เลยนะ อย่าปิ่นดังมาพี่เด้อสบายดีปะลุงไว้ไว้ สบายดีปะลุงเนี่ยอยู่โอ้
นี่แหละเปิดกล้องแล้ว
เปิดแล้วโอ้
สบายดีพี่น้อง ไปโอ้
เออ
เกิดดู
โยหรือโอวะวีโอ ข่อยกับ น้องโอน้องโอ
มาพี่น้องมากินหลับเท่าพี่น้อง
น้องโอก็น้องไอคิวกินข้าว
กินหลับเท่าพี่น้องสุดแซ่บ สุดแซ่บเลยแหละหลับเท่าอาหารบ้านนอกบ้านนา
แม่น
หลับเท่านี่คือว่าสุดแซ่บเลย
คอยเห็ดให้แซ่บเรื่องผัว
มีแต่ว่าสุดแซ่บสุดแซ่บท่านชิมแซ่บ แม่ไอคิวเฮ็ดแซ่บอยู่ว่าแม่ไอคิวเฮ็ด
สบายดีพี่น้อง
ชิมหลับเท่าแม่ไอคิวก่อน ยายคุณมากินวะยาย
ยายคือบ่มากินวะ มาเลยแม่ยายมากินนำกันนะมามันจังแซ่บ โอ้ยายอิ่มละ
ยายเราอิ่มเหรอ
บ่แซ่บบ่ บ่แซ่บบ่ บ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เออเอาซะ
คันจะบ่แซ่บก็บ่ได้เนาะ จะบ่ได้กินนะ แซ่บพี่น้องแซ่บ
ห้องคำ นั่งลงนั่งลงนั่งนั่งนั่งหาปลาลูกบังดู นี่มีคอไข่นี่คอไข่ ป๊อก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 
เออเจ็บปากแล้ว
เป็นไง
แซ่บแห้งยำจนนั่น ยำไว้โพดแซ่บครับ ยำปากเจ้าของ
น้ำใบก็คล่อง
ปักลูก แซ่บเป็นยำ ยำจนพิษจังหวะแซ่บโพด
พี่น้องมากินนำกันเด้อลาบเท้าเด้อน้องคำเห็ด
ยั่วๆพี่น้อง
แม่นบ่เลย
สุดแซ่บด้วยอาหารบ้านนอก ตับเท้า
ค่อยต้มจนโผดเลยนะจนซีดเคี้ยวตาย
ยำต้นของพริกใส่น้ำอีกแห้งครับ
แรงแต่เว้นจนมืด พอเท่ามันก็สะอาดอยู่แล้วแต่ว่าข้างล่าง เท่าบักลายเนาะ
คิวจกไข่
ค่อยเปิด
น้องเพื่อนเด้อ
เอาไปเอาให้เอาตัวนึง
โอ้ขักเลย แม่เราแหละ
เราแบ่งเอาเองเนาะ
สาว
พอเบิร์ดมาอีกแล้ว
ครับ
นี่
ใส่บักแค่ ตัว ผักบัวผักเทียม ผักชีไข่ไข่ รู้เสียแต่ไข่กันเดียวกัน ยังแต่บักลิ้นไหม้บ่ครบ
แม่นหมักยังเกย
ลิ้นไหม้
หมักเหลืองไหมบ่แม่นบ่
บักลิ้นไหม้ ลิ้นฟ้า
เอานั่งลงนี่นั่งพี่ นั่งพี่บัด
ใส่บักลิ้นไหม้สิคมจังน้อยแซ่บ
บ่
ใครเคยกินลาบเต้าใส่บักลิ้นไหม้ คอมเมนต์มาเลยพี่น้อง ใครแน่เคยเนาะ คอมเมนต์มา
มันจะมาเจอเคย
ใครเคยกินลาบเต้าใส่บักลิ้นไหม้กดเลขหนึ่งมาด้วยใต้คอมเมนต์
มีแต่คอมเมนต์อีก
ได้จะเข้าไปเบิ่ง ว่าใครเคยกิน กดเลขหนึ่งมาโหลด ถ้ากดเลขหนึ่งมาแสดงว่าคนนั้นเคยกิน
สีหยาบๆคือปิ้งเลยเคยผักปิ้งใช่ มันจังนัว
ว่าเป็นตา เป็นตาญาติ อันนี้นั่งแต่เช้า ยีนั่งแต่เช้ายังอ่อนคือเก่าบุแค่
เนี่ยผมสัญญา
เสียบนังควาย นังมาจากเวียงจันทน์
มา
นังมาจากเวียงจันทน์ แซ่บอ่อน นัว
กลับคือข่อยนะแม่ กลับ
อะไร
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำกับสีข้อเจ็บสีข้อจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปฝากเป็นกำลังใจให้น้องคำหน่อยเด้อน้องคำกับสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กล่าวคำว่าสบายดี
ตลก สวัสดีพี่น้อง
ไปก่อน
ฟังคลิปต่อไป ยังไงมัน กล้วยแห้ง
กล้วยแห้งยังลูกฮะ
หอมเลยนะ
หอมบ่ยาย
หอมเลย
อืม